สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้รายการ ManagerGame Unbox กลับมาอีกครั้งกับการแกะกล่อง Card Game ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Love Live Official Card Game นะครับ ก็เป็น Card Game จาก Anime Love Live นะครับ ที่เป็นแนว Idol นะครับ นักเรียนสาวที่อยากจะใฝ่ฝันอยากจะเป็น School Idol นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีเพลงที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ กับเพลง AiScReam นะครับ และกล่องนี้นะฮะที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือกล่อง Starter Deck นะครับ ซึ่งเป็นกล่องของโรงเรียน Nijigasaki ก็จริงๆแล้วตัว Starter เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันออกมา สอง กล่องนะครับ ก็คือ Nijigasaki กับริเอล่านะฮะที่เป็นของภาค Superstar นะครับ แต่อันนี้ผมได้มาแค่ Nijigasaki นะฮะ ต้องบอกว่าเพิ่งออกมาใหม่แล้วก็หาซื้อยากมากนะครับ แล้วก็ยังมีกล่อง booster ที่ผมยังหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเราจะมา unbox กล่องนี้กันก่อนนะครับ ก็สำหรับด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นการ์ด parallel นะครับ ก็คือเหมือนเป็น promo ที่แถมให้ทุกกล่องนะครับ ก็จะมีให้ลุ้นกล่องละสองใบนะครับ ก็ข้างหลังก็คือจะบอกว่ามีทั้งหมด สิบสอง แบบนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่านอกจากการ์ด promo แล้วจะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ เปิดออกมานะฮะ สิ่งที่เจอก็คือปึ๊บอ๋อเป็นถาดแบบนี้นะฮะ แล้วก็อ่าก็ซองนี้นะครับ ที่เราเห็นเลยก็คือเป็นการ์ด parallel นะฮะ ที่ก็โผล่มาให้เห็นก่อนเลยนะครับ อันนี้จะแถมให้ทุกกล่องกล่องละสองใบนะครับ ก็ใบแรกเป็นมิยาชิตะไอนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเดี๋ยวอันอันนี้เดี๋ยวดึงออกไปเลย ใบหนึ่งเป็นปึ๊บโอ้คานาตะนะฮะโคโนเอะคานาตะนะครับอ่าแล้วก็ที่เหลือข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นการ์ด Energy นะครับ ก็คือเป็นการ์ดที่เอาไว้สำหรับใช้เล่นนะฮะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง ใบนะครับ ก็เริ่มต้นวาง turn แรกก็ สาม ใบนะฮะ แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นทุก turn turn ละหนึ่งใบนะครับ ก็คือเป็นการ์ด Energy ที่ใช้ในการเล่นนะฮะ ก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ซองนี้ยังมีปึ๊บหยิบออกมาเป็นอ่าก็น่าจะเป็นเอ่อคู่มือการเล่นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเหมือนเอ่อ playmat เอาไว้สำหรับเพื่อที่จะได้รู้ตำแหน่งในการจัดวางการ์ดเวลาเล่นนะฮะอ่าก็คือเป็นคู่มือสอนเล่นนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะเป็น stage เป็น playmat ที่ใช้สำหรับเล่นนะฮะ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็จะได้แบบรู้นะฮะว่าเล่นยังไงนะครับ ก็ที่เหลืออันนี้ก็คือจะเป็น deck สำหรับใช้เล่นนะฮะ ก็มีอยู่ด้วยกัน หกสิบ ใบนะครับคารินซัง เป็นมิสตาไอ เป็นคานาตาจัง อันนี้ซาสึนะจัง แล้วก็เอมม่าจัง ฮินาจัง ชิโอริโกะ มีอา แล้วก็ หลันจู อ่า แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด ride นะครับ สำ- สำหรับใช้ในการ เล่นก็คือเป็นการ์ดที่ใช้ที่จำเป็นต้องใช้เวลา เอ่อ เปิด ride นะครับ คือกฎการเล่นของเกมนี้ก็คือ ก็คือใครที่แสดง ride ได้ครบ สามครั้งก่อนก็จะถือว่าชนะนะครับ ที่น่าจะเป็นการ์ดเหมือนการ์ด normal นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระดับ rare ขึ้นมาหน่อย ก็คือจะเป็นการ์ดที่มีความสามารถนะฮะ ก็ มีทั้งอายุมุจัง มีทั้ง คาซึมิ ชิซึกะ คาริน มีไอ มี คานาตะ เซซึนะจัง มีอย่างละสองใบนะฮะ เอมม่าจัง รินาจัง ชิโอริโกะ มีอาหลันจู อ๋อ อันนี้ก็การ์ด normal มันแบ่งมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็มีอายุมุ มี คาซึมิ อ่า ชิซึกะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการ์ดทั้งหมดกันนะฮะ และทั้งหมดนี้คือของที่อยู่ในกล่อง Love Live Official Card Game Starter Deck นะครับ ก็คือจะมีคู่มือที่สามารถเปลี่ยนเป็น Playmat เอาไว้เล่นได้นะครับ มีการ์ด Parallel ให้สองใบนะครับ ซึ่งจะสะสมก็ได้หรือเอามาใช้เล่นเป็น Energy ก็ได้นะครับ แล้วก็มี Energy สิบสอง ใบ มีการ์ด Life สิบสอง ใบ แล้วก็มีการ์ด Member สี่สิบแปด ใบ ซึ่งเอามารวมกับการ์ด Life เป็น หกสิบ ใบนะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับเป็นชุดเริ่มต้นที่สามารถเล่นได้ทันทีนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจเนี่ยก็คือต้องลองสอบถามร้านการ์ดที่ท่านรู้จักดูนะฮะว่ามีนำเข้ามาหรือเปล่านะฮะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็น Card Game ตัวใหม่นะครับ เพิ่งจะวางจำหน่ายเป็นชุดแรกนะครับ เป็นกล่องแรกทำให้หาซื้อค่อนข้างยากนะครับ ใครที่สนใจก็ลองสอบถามร้านการ์ดแถวบ้านดูนะฮะว่ามีเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ